มาครั้งแรกไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ คลิปนี้ตั้งใจมาเข้าร่วมพิธีขอขมากรรมที่วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรี ใครที่เคยรับปากบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ แล้วจำไม่ได้ให้มาขอขมากรรม ที่วัดพังม่วงจะจัดแค่เดือนละ1ครั้งนะทุกคน วันที่มาเนี่ยหลวงพ่อจะนำสวดขอพรฝากดวงกับท้าวเวสสุวรรณก่อนท้าวเวสสุวรรณที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่จะเข้าพิธีขอขมากรรม จะต้องมารับบัตรคิวก่อน ที่วัดจะจัดพิธีภายในโบสถ์ซึ่งจะรองรับได้รอบละไม่เกิน 100 คน ทางวัดจะจัดวันละ 6 รอบ ซึ่งจะบอกว่าวันที่เรามาเนี่ย6รอบคือเต็มเร็วมาก ใครไม่อยากพลาดอาจจะต้องมาเร็วหน่อย หลังจากทำพิธีขอขมากรรมเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีรดน้ำมนต์ ผู้คนจะมารวมตัวกันตรงนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และดูยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งในเดือนธันวาคม วัดจะจัดพิธีในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ส่วนใครที่อยากจะเจอมือเปิดทรัพย์เนี่ยมาได้ทุกวันเลยนะทุกคน ถ้าท่านเจ้าอาวาสอยู่ท่านก็จะเจิมให้ มาแล้วอย่าลืมมาไหว้ขอพรพ่อปู่อนันตนาคราช หลายต่อหลายคนได้โชคลาภถูกรางวัลที่ 1 ก็จากจุดนี้ ภายในวัดร่มรื่นและยังมีคาเฟ่ให้นั่งพักรอ แล้วคาเฟ่คือสวยมากทุกคน มีบ่อปลาคาร์ฟมีมุมถ่ายรูป ใครอยากเข้าร่วมพิธี หรือมองหาวัดทำบุญไหว้พระช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็มากันได้เลยที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี มีที่จอดรถกว้างขวางทั้งบริเวณหน้าวัดและในโรงเรียนเลยนะทุกคน